สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ผมตองตองอาจารย์ต๋องคามา tarot นะครับ ยิปซีเปิดกรรมเข้าสู่ช่อง Channel apichayalerdp ครับ การทำนายนี้วิดีโอนี้นะฮะจะเป็นการทำนายในส่วนของดวงการงาน การเงินสุขภาพ ความรักนะครับ และมีเกร็ดในส่วนของเรื่องการแนะนำทำบุญให้กับตัวท่านด้วยนะครับ เน้นย้ำเสมอว่าการทำนายนี้นะครับไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ ถ้าอันไหนที่รู้สึกว่ามันใช่มันตรงนะครับ รับ energy ดีๆเข้าไปนะครับ แต่ว่าถ้าอันไหนที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นพลังลบ พลังที่รู้สึกว่าบั่นทอนจิตใจ ผมแค่เป็นการเตือน หรือว่าฟังคิดซะว่าผมมานั่งเล่าละครเล่านิทานให้ฟังละกันนะครับ อย่าไปใส่ใจอะไรกันตรงนั้นมากนะครับ การทำนายนี้นะฮะสามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ ท่านใดที่ทราบลัคนาของท่านอยู่แล้วนะครับ ก็คือฟังอีกอันนึงได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของท่านที่ทราบราศีของตัวท่านเอง ก็คือสามารถฟังได้เลยเช่นเดียวกัน ฟังได้ทั้งสองอันนะครับ เพื่อความแม่นยำนะครับผม เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับของเอ่อดวงประจำเดือนสิงหาคมของแต่ละราศีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี ชาวลัคนา ราศี ธนู นะฮะผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับ มาดูกันว่าเดือนสิงหาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะฮะ ขออนุญาตสับไพ่นิดหนึ่งนะครับ อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับ ชาวลัคนาธนูนะฮะ ลัคนาราศีธนู เดือนสิงหาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะครับ Princess of Swords นะฮะ หรือ Page of Swords นะครับ Ten of Cups King of Cups The Wheel of Fortune นะ ดีใจเลยอะ เพราะมันราศีผมด้วยไง อ่ะ นะฮะ King of Pentacles นะครับ เอ่อ Nine of Wands นะฮะ ว้า Ten of Swords สุดท้ายครับ King of Swords นะฮะ มา เรามาเริ่มต้นกันทำนายกันดีกว่านะครับ ไพ่ Major Arcana โผล่มาหนึ่งใบนะครับ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ The Wheel of Fortune นะฮะ เอ่อ ช่วงนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะฮะ อาจจะต้องขยันหมั่นทำบุญนิดนึงนะครับ หรือว่าก่อนหน้าเนี่ยคุณได้เกิดการทำบุญอะไรมาบางอย่างนะครับ ผลที่จะได้ออกตอบรับมาเนี่ยจะออกออกมาชัดเจนในช่วงนี้แน่นอน ไพ่ King โผล่มาทั้งสามใบนะฮะ ถ้า King of Wands โผล่มานี่จะ Amazing มากเลยนะครับ ช่วงนี้แสดงว่าน่าจะมีเรื่องที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เกิดขึ้นสำหรับตัวคุณนะครับ พอสมควรเลยล่ะนะฮะ อ่ะ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของเรื่องการทำงานนะครับ ผมมองว่าช่วงนี้อาจจะได้รับข่าวลือข่าวสารบางอย่างเข้ามาเสียงแว่วหูตามลมนะครับ หรือว่าบางทีเนี่ยตัวคุณเนี่ยอาจจะถูกติฉินนินทาว่าร้ายนะครับ จากคนที่เขาคิดไม่ค่อยดีกับตัวคุณในช่วงนี้ไม่อยู่ที่ไหนก็โดนนะฮะ ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ อยู่เฉยๆนะครับ อยู่เฉยๆดีกว่านะครับ อยู่นิ่งๆนะครับ แม้ว่าบางทีเราจะเจ็บช้ำหนักหนาสากันแค่ไหนก็ตามนะครับ คืออยู่นิ่งๆไว้จะดีที่สุดเพื่อเป็นการเคลียร์ไม่เป็นการต่อยอดปัญหาที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้านะฮะ ไม่ว่าจะการทำงานหรือลงทุน ไม่ว่าคุณอยากจะมีแพลนที่จะลงทุนทำกิจการใดๆในช่วงนี้ก็ตาม ปรึกษาคนที่เป็นผู้ใหญ่ให้ดีๆนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้ไม่คุ้มเสียเกิดขึ้นมานะครับ เพราะว่าแลดูแล้วเหมือนคุณลงทุนไปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ผลตอบรับมาเนี่ยอาจจะมันได้อาจจะถือว่าได้นะ แต่บางทีอาจจะได้ช้า หรือว่าบางทีอาจจะมีการขาดทุนอย่างนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องการลงทุนหรือทำธุรกิจในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้อาจจะมีการ work from home นะฮะ อาจจะมีการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเกิดขึ้น มีความรู้สึกเครียดภาวะพะวงใจในส่วนของเรื่องการทำงานอยู่บ้างนะครับ อาจจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็การงานเนี่ยอาจจะต้องพยายามขยันทำงานให้มากๆขึ้นนิดนึงนะครับ คุณอาจจะมีความรู้สึกเอ่อเหนื่อยล้าอ่อนแรงนะครับ ในส่วนของเรื่องการทำงานอยู่พอสมควร แต่ผมบอกไว้ก่อนว่าผู้ใหญ่ยังยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคครับ ผู้ใหญ่ยังให้การช่วยเหลือคุณค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับ support ได้ค่อนข้างดีนะฮะ ในช่วงนี้นะฮะ คุณอาจจะมีการจบโปรเจกต์นะครับ ปิดโปรเจกต์อะไรบางอย่าง เป็นการเสร็จสิ้น เป็นการจบสิ้นนะครับ ถือว่าเป็นนัยยะการดีนะครับ บางทีผู้ใหญ่บางท่านอาจจะให้การช่วยเหลือ แล้วก็ support ในส่วนของเรื่องที่มันใกล้จะจบอันนี้ให้มันจบสิ้นอย่างดีทีเดียวนะครับ มองในแง่ดีนะ บางทีนะครับ คุณอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าๆ คนในอดีตนะครับ หรือว่าช่วงนี้อาจจะได้มีการเกี่ยวข้องกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกข้าราชการนะครับ ทหาร ตำรวจนะครับ หรือว่า นักตุลาการ นักการบัญชีนะครับ ถือว่าเป็นการสะสางอะไรบางอย่างนะครับ ไพ่ The Wheel of Fortune โผล่มาอย่างเงี้ย ผมมองว่าคุณมีเกณฑ์อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับในส่วนของเรื่องบางอย่างนะครับ ในอดีต นะครับ มันอาจจะได้กลับมาสะสางในช่วงนี้ ถือว่าเป็นเคลียร์ปมบางอย่างนะครับ แล้วก็เป็นการจบสิ้นด้วย ถือว่าเอ่อยังมีคนที่มา support ช่วยเหลือคุณได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ การงานนะครับ ผู้ใหญ่อย่างที่ผมบอกไป ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือการ support คุณได้ค่อนข้างดี ถ้าคุณทำงานในส่วนของเลเวลที่เป็นลูกน้องเขานะครับ แต่คุณก็ต้องพยายามแข่งขันนะครับ พยายามขยันนิดนึง เพราะว่าแลดูแล้วตัวคุณเองเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยก็เหมือนจะ เอ่อ เหมือนมี mindset บางอย่าง หรือว่ามีความพยายามบางอย่างแล้วแหละ แต่ว่า มันมีความขี้เกียจ มันมีความเบื่อหน่าย มันมีความภาวะพะวง มันไม่ค่อยมีแรงกระตือรือร้นสักเท่าไหร่นะครับ พยายามดีดตัวเองออกมาจากตรงนั้น ใช้ศักยภาพของคุณให้เต็มที่นะครับ แล้วมันจะเต็ม เอ่อ ผลที่ได้ตอบรับมาเนี่ย จะได้รับการชื่นชม หรือว่าผู้ใหญ่บางท่านก็อาจจะมองเห็นอยู่บ้าง อาจจะมองเห็นนะ ถ้าคุณทำงานในส่วนของเป็นเลเวลที่เป็นหัวหน้านะครับ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะเจอลูกน้องที่เหมือนค่อนข้างดื้อรั้นแข็งกร้าว หรือว่าบางทีอาจจะสั่งงานได้แล้วเหมือน ทำงานต้องตามจี้ตามจิกนิดนึงอะนะฮะ แต่ว่าคุณก็พยายาม เอ่อ ใช้คำพูดดีๆนะครับ เอ่อ หรือว่าเป็นการประนีประนอมนะครับ ก็ยังสามารถจะตามงานหรือว่าเป็นการพูดคุยกันได้ แล้วรู้เรื่องยังโอเคอยู่ ยังไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ เอ่อ รุนแรงอะไรมากมายขนาดนั้น ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคนะ <coughs> เอ่อ ในส่วนของใครที่ตกงานอยู่ในช่วงนี้นะครับ ลองหากิจการทำอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นจ็อบนะครับ แต่ผมมองว่าจะมีคนที่เป็นผู้ใหญ่คอยเข้ามาช่วยเหลือมา support คุณในส่วนของเรื่องงานที่คุณอยากจะได้เป็น job ๆอย่างนี้ ยังมีเงินที่พอจะเข้ามาหมุนเวียนในส่วนของเรื่องการใช้จ่ายภายในครอบครัวอยู่ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ การเงินนะครับ ในช่วงนี้เนี่ย อื้อหือ ไพ่โผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย ผมพูดอย่าง <coughs> ขอโทษทีครับ ผมขอพูดอย่างแรกเลยนะ คือถ้าใครที่มีการที่ให้หยิบยืมเงินไป หรือว่ามีภาวะคดี หรือว่ามีการที่ไปฟ้องร้องในส่วนของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเนี่ย มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องไปดีลงานไปติดต่อกับตำรวจอยู่บ้างนะครับ หรือว่ามีการที่แบบดำเนินเรื่องนะฮะ ถือว่าจะมีโปรเซสอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ได้มีการสะสางอะไรบางอย่าง ถือว่าเป็นนัยยะที่ค่อนข้างโอเคนะครับ เรื่องบางเรื่องจะจบไปนะฮะ เอ่อ บางทีถ้ามีใครมาขอหยิบยืมเงินในช่วงนี้ ผมมองว่ามีเกณฑ์ที่อาจจะไม่ได้เงินคืนค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าไม่สะดวกใจ ไม่ต้องให้เลยจะดีกว่า เพราะว่า อย่างที่ผมพูดไปนะฮะ เกณฑ์ที่จะได้คืนยากมากๆนะครับผมในช่วงนี้นะฮะ แม้ว่าเขาจะอ้างเหตุผลใดๆก็ตาม เหมือนชักชวนคุณไปลงทุนหรืออะไรก็ตามในช่วงนี้เนี่ย ไม่แนะนำนะฮะ เลี่ยงได้ควรจะเลี่ยงเลยนะครับผม เอ่อ ต่อมานะครับ อาจจะมีเงินที่จำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายไปในส่วนของเรื่องคุณพ่อคุณแม่คุณ อาจจะเป็นเรื่องที่อยู่ในครอบครัวคุณนะครับ ครอบครัวคุณอาจจะเข้ามาเหมือนแบบ เออ มีตังไหมอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบคุณอาจจะเป็นคนส่งเงินให้ แต่ว่าบางทีอาจจะไม่เพียงพอ แล้วคุณอาจจะต้องแบบ เอ่อ ควักมากกว่าเดิมขึ้นอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ก็ถ้ามีสำรองไว้อะไรอย่างนี้ก็ดีนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้ถือว่าแย่อะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะ ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของเรื่องเลขนำโชค เอ่อ อย่างที่บอกว่า The Wheel of Fortune โผล่ขึ้นมาอย่างนี้ คุณมีเกณฑ์ได้เสี่ยงโชค แล้วมีเกณฑ์ที่จะได้พอสมควรเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูเลขกันดีกว่า ว่าจะเป็นเลข ที่ อะไรนะฮะ เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีธนูนะฮะ โอเค อย่างแรกนะครับ เป็นเลขสองนะฮะ เลขห้า เลขสอง เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขสอง เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด แล้วถ้าจะเสี่ยงโชค ให้เสี่ยงโชคกับผู้ชาย อายุ มีอายุนิดนึงนะครับ เอ่อ ผิวคล้ำๆจะดีมากที่สุดนะครับ ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคในช่วงนี้ แต่ผมแนะนำซื้อไว้หน่อยเหอะ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับ เป็นผู้ชายนะ แล้วอายุเยอะๆ ผิวคล้ำหน่อยนะครับ จะดีนะครับผม โอเค ต่อนะครับ ในส่วนของเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศี เอ่อ ธนูในช่วงนี้เนี่ย ผมมองว่าน่าจะมีอาการที่เจ็บป่วยๆแอดๆ ออดๆแอดๆมาอยู่แล้วแหละนะครับ เป็นมาก่อนหน้าอยู่ละ หนึ่งเลยนะฮะ จะมีปัญหาในส่วนของเรื่อง เอ่อ ทางเดินหายใจ ไพ่ขึ้นมาเลยว่าเป็นเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจ ต้องระมัดระวังด้วย โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ย เอ่อ ปัญหาในส่วนของเรื่องโควิดเกิดขึ้น ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับ อย่างที่สอง ปวดหลังจะโผล่ขึ้นมาอย่างชัดเจน ปวดหลังอย่าง อย่างมากๆ บางทีอาจจะปวดจนเหมือนบางคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกัน ต้องระมัดระวังให้ดีๆ อาจจะหายาทานหรือว่า เอ่อ มีการที่ทำกายภาพเกิดขึ้น แต่ผมยังมองว่า เอ่อ ช่วงแรกเนี่ย เอ่อ คุณหมออาจจะให้ทานยาก่อนเพื่อบรรเทานะครับ ยังไม่ถึงขั้นผ่าตัด ไม่อยากให้ถึงขั้นรุนแรงขนาดนั้นนะฮะ อย่างที่สามนะครับ จะมีปัญหาด้วยความซุ่มซ่ามของคุณเองนะฮะ จากการที่ เอ่อ เดินชนนู่นชนนี่นะครับ แล้วเกิดที่แบบเหมือน เอ่อ ชนเขาเรียกแบบชนตู้แล้วหัวโนอะไรเงี้ยเกิดขึ้นนะครับ จะมีแผลเกิดขึ้นบริเวณหน้าผากหรือศีรษะนะฮะ ก็ระมัดระวังหน่อยละกันนะครับ ในช่วงนี้นะฮะ เอ่อ จะเดินทางไปไหน จะขับรถอะไร หรือจะข้ามถนน จะทำอะไร ช่วงนี้อย่าประมาทเด็ดขาด นะครับ อย่าประมาทเด็ดขาด เตือนด้วยความหวังดีนะฮะ ทั้งที่พูดเนี่ย คือมาราศีผมเองด้วยนะ ผมก็ต้องระมัดระวังตัวเองเช่นเดียวกันนะครับ จะขับรถขับราต้องพยายามใจเย็น ไพ่ดาบโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ แสดงว่าจะต้องมีอาการฉุนเฉียว มีอาการที่เหมือนขับรถขับราค่อนข้างเร็วนะครับ ต้องระมัดระวังให้ดีๆ บางทีให้มองในยะดีๆ เบาๆสุดก็อาจจะโดนแค่ใบสั่งนะฮะ ต้องอ่ะ แล้วก็เอ่อไปเสียค่าปรับนะครับ ระวังหน่อยนะ อ่ะ ต่อมานะครับ เอ่อ มีเกณฑ์ที่น้ำหนักจะขึ้น เนื่องจากคุณอาจจะ work from home นะครับ หรือว่า เอ่อ เหมือน กินนอนกินนอนแล้วน้ำหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย พยายามหา activity ทำ มีการขยับเส้นขยับสายอะไรบ้างจะดีมากๆนะครับ ในช่วงนี้ เรามาต่อกันที่ ในส่วนของเรื่องความรักนะครับ ความรักสำหรับชาวลัคนาราศี ธนูนะฮะ ช่วงนี้นะครับ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะบางทีสงสัยนะครับ ระแวงหรือกังวลใจในส่วนของเรื่องคนรักความรักของคุณนะครับ ว่า มันเป็นอะไรยังไงในช่วงนี้ รู้สึกมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้น เนื่องจาก เหมือนคนที่คนที่อันนี้คนโสดก่อนนะ เหมือนเพิ่งพูดคุยกัน ยังไม่ได้ตกลง status นะฮะ แล้วเหมือนแบบ คุยกันไม่รู้เรื่องหรือเอ่อมีการขัดแย้งอะไรกันบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงนี้ ก็ระมัดระวังหน่อยละกันในส่วนของเรื่องการพูดการจาการคุยกันในช่วงนี้ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ลอมชอมเอ่ออีกฝ่ายหนึ่งถ้าคุณเกิดงอนหรือแฟนคุณงอน คุณก็ยังพอที่จะแบบไปง้อไปงอนอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นได้ พยายามอย่ามีทิฐิกันนะครับ ลดอีโก้ของตัวเองลง อย่างอื่นก็จะสบายใจมากขึ้นนะครับ อย่าแข็งกร้าวกันมากนัก หรือแล้วเหมือนประมาณว่าบางคู่เนี่ยทะเลาะกันในช่วงนี้นะฮะ แล้วแบบเหมือนจะแบบพูดแบบเออก็เลิกไปเลยสิอะไรเงี้ยไปหาใหม่เลยสิ ซึ่งจะเป็นการจุดชนวนแล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องคำพูดในช่วงนี้ด้วยนะครับ พยายามทำอะไรนึกถึงครอบครัวนะครับ ระยะยาวไว้จะดีที่สุดนะครับสำหรับคนโสดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเอ่อก็ อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันหนึ่งเลยนะครับเป็นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว เนื่องจากว่ามันจะ ครอบครัวของครอบครัว คือตัวคุณเอ่อถ้าตัวคุณเป็นผู้ชาย คุณมีผู้หญิง บางที พ่อของฝ่ายแฟนของคุณเนี่ยนะครับ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วบางทีอาจจะเป็นเป็นเรื่องบางอย่างที่ทำให้เกิดเรื่อง อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะฮะ อย่าอย่าให้เอ่อเรื่องบางเรื่องเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจกันนะครับ พยายามคุยแล้วก็พยายามเบาให้มากที่สุดนะครับ นึกถึงบางทีทะเลาะกันไปเนี่ย บางทีมันต้องกลับมามองหน้ากัน กลับมาคุยกันไงนะฮะ ก็นึกถึงดีๆไว้ละกัน นิ่งไว้ให้มากที่สุดนะครับ บางทีอาจจะได้รับข่าวสารบางอย่างมาผิด มีการสื่อสารกันผิด อันเนี้ยต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับ ใจเย็นๆกันหน่อยนะ ในช่วงนี้นะฮะ อาจจะมีการหึงหวงกันเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่แต่งงานแล้ว บางคู่นะฮะ ต้องเอ่อสื่อสารกันให้อย่างชัดเจน อย่า เอ่ มีปัญหาแล้วเดินหนีออกจากกันนะครับ ต้องพยายามคุยพยายามพูดกันให้มากที่สุดนะครับ อันนี้เน้นย้ำเลยนะฮะ ในส่วนของเรื่องความรักผมมองว่ายังไง Ten of Cups โผล่ขึ้นมาเนี่ยน่าจะไม่มีการเลิกกันหรอก อาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือว่าเป็นการเคลียร์ปัญหาบางอย่างนะครับ มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ เป็นการสะสางเรื่องปัญหาบางอย่างให้มันจบให้มันสิ้นแค่นั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องจบแล้วมันโอเคขึ้นก็จะดีละกันนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของเรื่องการทำบุญ การทำบุญสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้อย่างแรกเลยทำบุญกับครอบครัวนะครับ ดูแลคนในครอบครัวนะครับ อาจจะคุณพ่อคุณพ่อคุณเนี่ยก็อาจจะแบบเออพาท่านกินข้าวแต่ช่วงนี้มันมันไม่น่าที่จะมีโอกาสที่จะได้ออกไปทานข้าวข้างนอกสักเท่าไหร่ ก็อาจจะเป็นการสั่งอาหารนะครับ หรือว่าเป็นการดูแลบุพการี หรือว่าให้เงินคุณพ่อคุณก็จะดีเช่นเดียวกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งต่อมานะครับ ถ้า ทำบุญมีโอกาสไปวัดนะครับ ลองทำบุญในส่วนของการถวายสังฆทานนะครับ หรือว่าถวายโลงศพนะครับ ถวายผ้าห่อศพได้จะดีนะครับ แล้วก็ ถ้าใครมีโอกาส บริจาคเลือดได้ บริจาคเลือดนะครับ ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์หนักให้เป็นเบา ถ้าใครจะตัดผมหรือว่าย้อมสีผมในช่วงนี้ทำได้ ควรจะทำ ถือว่าดีมากๆนะครับ เป็นการสะเดาะเคราะห์ หรือว่าเป็นการแก้เคล็ดอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อจะทำให้มันดีเกิดขึ้นนะครับ แล้วทำบุญเสร็จแล้วผมแนะนำให้กรวดน้ำนะครับ แล้วก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณจะยิ่งดีมากๆเช่นเดียวกัน แผ่เมตตาบ่อยๆนะครับ ช่วงนี้ อาจจะอยู่ในช่วงที่ทำบุญบ่อยขึ้นนะฮะ เหมือนมีโอกาสได้ทำบุญก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ค่อนข้างดีสำหรับคุณทีเดียวนะครับ หาโอกาสลองไหว้หรือบูชาในส่วนของเสด็จพ่อรอห้าหรือว่ากษัตริย์ที่สวรรคตไปแล้วก็จะดีเช่นเดียวกัน อันนี้คือแนะนำนะครับผม เรียบร้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะฮะ ถ้าตรงยังไงก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วย นะครับ มีอะไรลองคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับ อยากทราบความคิดเห็นของแต่ละท่านเหมือนกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ